ครับเพิ่งกลับมาจากทำงาน ก็ได้อุปกรณ์มาสำหรับทำเหยื่อนะครับ พอดีมี FC ถามเข้ามาว่า ทำเหยื่อต้องใช้เหยื่ออะไรในการตกนะครับวันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปสั้นๆนะครับว่า เราจะทำเหยื่อเนี่ยมี ขั้นตอนยังไงมีอุปกรณ์อะไรบ้าง โอเคครับเตรียมอุปกรณ์ น่าจะครบแล้วมั้งเพราะว่าเวลาผมผสมก็ไม่ค่อยได้เรียบเรียงเท่าไหร่ว่า ใช้อะไรบ้างนะครับ แต่หลักๆเนี่ยที่ผมใช้ประจำเนี่ยจะมี ส่วนผสมก็ประมาณนี้นะครับ ไผ่เขียวครึ่งซอง มะขวิดครึ่งซองนะครับ หรือน้าๆจะใช้ตัวอื่นก็ได้ครับในร้านที่เขาขายประจำนะครับสัก2อย่างเอามาผสมกัน นะครับ ส่วนผมตกหลิวเป็นหลักเนี่ยจะใช้ไม่ค่อยเยอะก็เลยใช้อย่างละครึ่งซองนะครับ แล้วก็ ลำอ่อนนะครับ หัวอาหารปลาดุก แล้วก็กล้วยหอมนะครับ หรือกล้วยน้ำว้าก็ได้นะครับที่เหลือกินแล้ว ที่มันจะใกล้จะเน่าแล้วเราก็เอามาขยำขยำไว้นะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้หรือจะขยำใส่หน้างานเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าจะมีขั้นตอนหนึ่ง ก็จะมีอยู่ขั้นตอนหนึ่งนะครับที่ผมจะทำไว้ก่อนแล้วนะครับก็คือเอาตัวกล้วยที่เราขยำไว้แล้วเนี่ย ไปผสมกับ หัวอาหารปลาดุกนะครับ ให้มันเข้ากันเพราะว่าหัวอาหารปลาดุกเนี่ยมันจะแข็งแล้วก็ผมก็ขี้เกียจปั่นก็เลยเอามาผสมกับไอ้ กล้วยหอมกล้วยน้ำว้าที่เราขยำไว้นะครับ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับก็อยู่ได้หลายวันนะครับอยู่ได้เป็นเดือนอันนี้ทำไว้เป็นเดือนแล้วมั้งก็จะแบ่งไปใช้ทีละนิดทีละหน่อยนะครับก็คล้ายๆเป็นหัวเชื้ออะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค ทั้งหมดนี้เกือบลืม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ไข่เป็ดอีก2ฟองนะครับ นี้ซื้อมาไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวาน2ฟองนะครับ โอเคได้ส่วนผสมทั้งหมดแล้ว ประมาณนี้ก็เอาไป ผสม คนๆใส่กันนะครับ เดี๋ยวเราไปผสมที่ระเบียงกันเลยดีกว่า โอเคนะครับ ได้ ส่วนผสมทุกอย่างมาแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนการ มิกซ์ให้เข้ากันนะครับ ถ้า ท่านผู้ชมฟังไม่ทันนะครับว่ามี ส่วนผสมอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ก็ค่อยไปไล่เรียงดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ โอเค อันแรก ไผ่เขียวนะครับ ครึ่งซอง ก็ปริมาณไม่ฟิกนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใช้เยอะใช้มากใช้น้อย ส่วนผมอย่างที่บอกนะครับ ผมตกหลิวเป็นหลัก ก็เลยใช้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ แต่ก็มีตีตะกร้อหน้าดินบ้างนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นตัวหลัก ก็เผื่อไปงัดปลาใหญ่เฉยๆ แต่ถ้าจะเอาตัว ก็จะใช้หลิวเป็นหลัก เพราะผมถนัดตกหลิวนะครับ ต่อไปนะครับ ไผ่เขียวไปแล้ว มะขวิดครับ แล้วก็หัวเชื้อเรานะครับ เป็น กล้วยหมักใส่กับ หัวอาหารปลาดุกนะครับ หรือถ้าไม่มีเวลาหมักมีเครื่องปั่นก็ปั่นหัวอาหารแล้วก็กล้วยขยำใส่กันก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมหมักไปแล้ว มันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ กลิ่นมันก็คล้ายๆพวก หมักไวน์นะครับ เพราะว่าเขา หมักไวน์ก็ใช้กล้วยก็มี เพราะในผลไม้ทุกตัวมันมียีสต์อยู่แล้วนะครับ ต่อไป รำอ่อนนะครับ ก็ใส่ไปพอประมาณนะครับ ถ้ามัน แฉะไปก็ค่อยเติมรำนะครับ แต่ถ้าซุยๆพอดีก็โอเคก็ใช้ได้ ค่อยไปเอาน้ำที่บ่อผสมอีกทีนึง ให้มันได้ เปียกหรือไม่เปียกหรือจะซุยเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราถนัดแล้วแต่ชอบนะครับ ของผมประมาณนี้ก่อน ต่อไปกล้วยนะครับ ไม่ใช่กล้วยสิ <laughs> ไข่เป็ดครับ 2 ฟองนะครับ ทีนี้ก็ มิกซ์ คนๆให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากันไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยถ้ามันเปียกๆหน่อยก็ เพิ่มลำนิดนึงนะครับให้เขามีความซุยนิดนึง จะได้แตกตัวง่าย แต่ถ้ามัน แห้งเกินไปก็ ค่อยไปผสมน้ำที่บ่อก็ได้นะครับ ก็คนไปเรื่อยๆครับ ส่วนผมจะให้มันค่อนข้างที่จะ ศัพท์เขาเรียกอะไรนวดนิ่มหรือเปล่าก็ประมาณนวดนิ่มนะครับเพราะว่าเราตกหลิวนะครับ หรือนะจะเอาพวกไฮเกรดอะไรมาผสมก็ได้นะครับหรือหัวอาหารกุ้งแล้วแต่ 9933 อะไรก็ว่าไป ตกปลาไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ต้องลอง ผสมไปเองแล้วก็เอาไปลองใช้ดูว่า แบบไหนเข้ามือตัวเองที่สุดนะครับส่วนผมก็สูตรนี้ ก็จะตกค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วก็เข้ามือดีครับ ก็โอเคละประมาณนี้นะครับ โอเคครับตอนนี้เราผสมได้ คนเข้ากันได้ พอดีแล้ว พอดีที่ผมเคยใช้นะครับก็จะประมาณนี้ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการเก็บนะครับ ก็ใส่ถุงก๊อบแก๊บที่เราได้มาจากร้านที่ไปซื้อของตกปลาเมื่อกี้นะครับ ตักใส่ถุงเลย การทำเหยื่อก็ควรจะทำไว้ล่วงหน้าสัก 2-3 วันนะครับให้เขาได้มีการหมักนิดนึงนะครับอย่างผมก็จะทำวันพุธไม่ก็วันพฤหัส จริงๆว่าจะทำตั้งแต่เมื่อคืนแล้ววันพุธแต่ขี้เกียจ ยกยอดมาเป็นวันนี้นะครับก็ยังได้อยู่พอได้อยู่ ตักใส่นะครับ ผสมปริมาณประมาณนี้ถ้าตกหลิวนี่จะได้อยู่2วันผมไม่ตกนะครับวันเสาร์วันอาทิตย์ได้ครอบคลุมเลย แต่วันอาทิตย์ปลาไม่ค่อยกินนะครับก็เลยไม่เปลือง คนอื่นเป็นเหมือนผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะวันอาทิตย์จะไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ก็จะเน้นการไปนั่งเล่นกับเพื่อนมากกว่านะครับ นั่งชิวๆ เพราะว่าช่วงนี้ก็สถานการณ์ก็อย่างที่รู้นะครับไม่ไปห้าง ไม่ไปที่คนเยอะๆครับไปนั่ง ชมธรรมชาติที่ บ่อตกปลาดีกว่าหรือไม่ก็หมายธรรมชาตินะครับ แล้วแต่ถนัด โอเคครับมัดให้แน่นนะครับทีนี้ ก็ใส่ กระป๋องปิดฝาให้แน่นนะครับกันอากาศเข้าให้เขาเกิดการบ่มการหมักของเขานิดนึง หรือผมก็เห็นน้าๆหลายท่านใช้พวกไอ้ ถังสีเนาะถังสีมือสองนั่นก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่ถนัดนะครับ ปิดฝาไว้ โอเคครับ ก็ได้เหยื่อที่พร้อมที่จะไปลุยวันเสาร์แล้วนะครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับวันเสาร์จะมีผลงานไหมตั้งใจจะเป็น balance แตะนะครับทำ ไม้ตายมา2คลิปแล้วลอง balance แตะบ้างวันเสาร์นี้ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเหยื่อตกปลาสูตรที่ผมใช้ประจำนะครับมันมีหลายสูตรหลายแบบก็ต้องลองทดสอบทดลองกันไปว่าแบบไหนปลาเข้าดีแบบไหนเข้ามือเราตกแล้วมั่นใจได้ตัวนะครับต้องทดลองไปเรื่อยๆมีทั้งสูตรมะขวิดสูตร ลูกยอลองงัดอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะเอาลองมาทำแล้วทดสอบดูว่ามัน work ไหมก็สำหรับสูตรที่ผมใช้ประจำใช้ในการถ่ายทำคลิป ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อ พี่ๆน้าๆนักตกปลา ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ